เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน ซึ่งมาพร้อมกับคุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่องนะคะ สวัสดีค่ะ คุณธนพัฒน์คะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้เรื่องที่เราจะหยิบยกมาคุยกันเป็นการตรวจสอบเชิงป้องกันนะคะ เป็นกรณีการจ้างที่ปรึกษาโครงการพัฒนารูปแบบการจัดการ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษบูรณาการกับวิชาชีพ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการศึกษานะคะ เป็นยังไงคะเรื่องนี้
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยาวชนซึ่งก็จะเติบโตไปเป็นกำลังหลักสำคัญของประเทศชาตินะครับการทำงานในปัจจุบันนะครับเรื่องภาษาเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญไปอย่างมากเลยการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในทุกโรงเรียนทุกสถานศึกษานะครับก็จำเป็นจะต้องมีการวางแผนพิจารณาจัดการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนมากที่สุดนะครับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงในวันนี้เราก็เลยจะชวนคุณผู้ฟังคุยในประเด็นของการตรวจสอบเชิงป้องกันนะครับกรณีการจ้างที่ปรึกษาโครงการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษบูรณาการกับวิชาชีพเราจะมาดูกันว่าการจ้างที่ปรึกษาในโครงการนี้ครับเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงยังไงทำไมสตงเนี่ยถึงจะเลือกไปตรวจสอบเป็นเชิงป้องกันนะครับแล้วการจ้างที่ปรึกษาเนี่ยมันมีกฎหมายอะไรที่ควรจะนำมาพิจารณาบ้างนะครับแล้วเมื่อตรวจสอบแล้วสตงเจออะไรมีข้อเสนอแนะให้กับหน่วยรับตรวจอย่างไรนะครับโดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณอานนท์พึ่งพาญาตินักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่12สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในประเด็นวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ที่มาที่ไปของโครงการนี้เป็นยังไงคะ มีความสำคัญยังไงเราถึงเลือกโครงการนี้คะ
ครับ ก็คือเริ่มแรกนะครับ ทาง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 12นะครับ ได้รับข้อมูลที่เป็นเรื่องร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับการดำเนินการจัดจ้างที่ปรึกษาโครงการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษบูรณาการกับวิชาชีพของสถานศึกษาแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีประเด็นร้องเรียนว่ามีการจ้างอดีตผู้อำนวยการของสถานศึกษาแห่งนี้นะครับ ก็คือนามสมมุติว่านายกนะครับ ที่เพิ่งเกษียณอายุราชการไปมาเป็นที่ปรึกษาโครงการนะครับ โดยการดำเนินโครงการนี้มีการดำเนินการโดยเร่งรัด แล้วก็ มีประเด็นว่ายังไม่มีการอนุมัติแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณแล้วก็โครงการอันนี้มีการดำเนินการมานานแล้วแล้วก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความรู้ความเชี่ยวชาญของผู้อำนวยการท่านนี้นะครับว่ามีความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษาอังกฤษหรือไม่นะครับแล้วก็มีการขอให้ตรวจสอบเกี่ยวกับการใช้เงินรายได้สถานศึกษาด้วยว่าเป็นไปโดยชอบด้วยระเบียบกฎหมายหรือไม่นะครับซึ่งประกอบกับตัวผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบันเนี่ยมีกรณีร้องเรียนนะครับอีกเรื่องหนึ่งต่างหากซึ่งเรื่องนี้เราอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับซึ่งข้อเท็จจริงที่ไม่มีการร้องเรียนเนี่ยมันเกี่ยวกับผู้อำนวยการท่านปัจจุบันนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีการร้องเรียนออกไปเป็นข่าวในทางสื่อโทรทัศน์ด้วยทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่2เนี่ยก็เลยเห็นว่าโครงการนี้ก็น่าจะมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการตามสัญญาจ้างนะครับก็เลยเห็นควรว่าเราควรจะตรวจเชิงป้องกันเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดความเสียหายกับทางราชการนะครับ
ครับแล้วมีความสำคัญยังไงครับเราถึงเลือกตรวจสอบโครงการนี้
ก็โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดำเนินการโดยสถานศึกษานะครับที่ทำหน้าที่ผลิตและก็พัฒนากำลังคนในด้านวิชาชีพนะครับในระดับเทคนิคระดับเทคโนโลยีโดยขับเคลื่อนนโยบายจากต้นสังกัดเนี่ยแปลงมาสู่การปฏิบัติซึ่งเป็นการดำเนินการตามแผนพัฒนาพ.ศ. 2560 ถึง 2579 นะครับ ตามที่กำหนดยุทธศาสตร์เป้าหมายตัวชี้วัด 5 ยุทธศาสตร์โดยในยุทธศาสตร์ที่2เนี่ยการผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศมีเป้าหมายผลิตกำลังคนที่มีสมรรถนะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานแล้วก็การพัฒนาประเทศนะครับในกลยุทธ์ที่1เนี่ยผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะในสาขาที่ตรงตามความต้องการของภาคผู้ใช้และการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศมีการกำหนดแผนงานเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อยกระดับทักษะการใช้ภาษาอังกฤษของผู้เรียนนะครับโดยการเลือกตรวจสอบโครงการดังกล่าวเนี่ยก็เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการของทางหน่วยรับตรวจแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากข้อบกพร่องเพื่อให้การดำเนินการเนี่ยมันเป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามที่เราจะตรวจสอบพบนะครับ
ครับแล้วการตรวจสอบเชิงป้องกันกรณีนี้นะครับการจ้างที่ปรึกษาโครงการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษบูรณาการกับวิชาชีพ เรามีข้อตรวจพบที่สำคัญอะไรบ้างครับแล้วก็มีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการพิจารณายังไงบ้างครับ
ก็คือข้อตรวจพบที่ทางเราพบนะครับในส่วนของการจ้างที่ปรึกษาโครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับ ได้มีการจ้างอดีตท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งนี้ซึ่งท่านไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนที่ปรึกษากับศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็งานจ้างนี้เป็นกรณีที่ไม่มีหนังสือรับรองจากศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังว่าไม่มีที่ปรึกษาสำหรับงานจ้างนี้นะครับอันนี้จะเป็นไปตามที่กำหนดไว้ในหนังสือของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลางนะครับด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ 0405.3/ว 1203ลงวันที่ 27 กันยา 2565 ครับเรื่องแนวทางการจ้างที่ปรึกษาก็เลยเป็นกรณีที่ทางหน่วยรับตรวจนะครับไม่ได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหนังสือฉบับดังกล่าวส่วนเมื่อเราตรวจพบแล้วก็ขอให้ทางหน่วยรับตรวจชี้แจงเนี่ยทางคำชี้แจงของสถานศึกษาถึงสาเหตุที่ไม่ได้ดำเนินการตามหนังสือดังกล่าวนะครับเนื่องจากที่ว่าสถานศึกษาเนี่ยในช่วงระยะเวลาดำเนินการเนี่ยยังไม่ได้รับแจ้งเวียนหนังสือของกรมบัญชีกลางนะครับซึ่งเราพิจารณาแล้วเนี่ยก็ยังไม่พอที่จะรับฟังได้เพราะว่าหนังสือของกรมบัญชีกลางนะครับที่มีการแจ้งเวียนเนี่ยต้องใช้บังคับกับหน่วยงานของรัฐให้ต้องถือปฏิบัติตามนะครับแล้วก็ทั้งช่วงเวลาที่มีการทำสัญญาจ้างที่ปรึกษาเนี่ยคือวันที่1พฤศจิกายน 2565เนี่ยเป็นระยะเวลากว่า2เดือนนับจากวันที่มีหนังสือฉบับดังกล่าวเนี่ยทางเราก็เลยยังไม่สามารถจะรับฟังเหตุข้อบกพร่องที่กล่าวอ้างขึ้นได้ในการที่จะไม่ปฏิบัติตามหนังสือของกรมบัญชีกลางฉบับดังกล่าวได้นะครับแล้วก็มันเป็นการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 มาตรา 48 ครับ
ครับจากข้อตรวจพบนะครับไม่ว่าจะเป็นการไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นที่ปรึกษาของศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษานะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรอะครับแล้วมันส่งผลกระทบหรือมีความเสียหายยังไงบ้างครับ
ข้อบกพร่องที่เราพบนะครับมีความเห็นว่าน่าจะเกิดจากความไม่เข้าใจในตัวระเบียบแล้วก็หนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องที่เราพูดไปข้างต้นว่าเป็นหนังสือของคณะกรรมการวินิจฉัยเรื่องแนวทางการจ้างที่ปรึกษานะครับ เพราะว่าเราจะดูได้จากช่วงระยะเวลาทำสัญญาเนี่ยในวันที่1พฤศจิกายน 2565เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ หนังสือของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับแล้วก็เราลงไปดูวัตถุประสงค์ของการจ้างที่ปรึกษาโครงการนี้นะครับมันเป็นโครงการที่ขนาดเล็กซึ่งถ้าเราดูตามวัตถุประสงค์ของการจ้างที่ปรึกษาตามหนังสือของกรมบัญชีกลางเนี่ยมันเป็นลักษณะของการดำเนินโครงการที่มันมีมูลค่าสูงนะครับมีรายละเอียดการดำเนินการที่เยอะแล้วก็ต้องอาศัยความรู้ความชำนาญเป็นพิเศษของที่ปรึกษาด้วยนะครับ
ครับแล้วมันมีผลกระทบยังไงบ้างครับ
ก็กรณีที่ทางหน่วยรับตรวจไม่ได้จ้างที่ปรึกษาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับทางศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังนะครับเราเห็นว่าการจ้างบุคคลที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยนอกจากจะเป็นการไม่ปฏิบัติตามหนังสือแล้วเนี่ยยังทำให้มีความเสี่ยงในการถูกร้องเรียนนะครับเมื่อถูกร้องเรียนแล้วเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการปฏิบัติตามสัญญาของผู้รับจ้างอีกแล้วมันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาข้อพิพาทในภายหน้าได้นะครับ
แล้วมันมีความเสียหายที่อาจจะเป็นตัวเงินหรืออาจจะไม่เป็นตัวเงินยังไงบ้างไหมครับ
ในตัวความเสียหายนะครับที่เราเห็นมันไม่ได้มีความเสียหายที่เป็นตัวเงินนะครับเพราะว่าในขณะที่เราทำการตรวจสอบเนี่ยอยู่ในระหว่างช่วงเวลาการ ปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยเราก็เลยลงไปดูว่าโครงการนี้การจ้างที่ปรึกษาของโครงการนี้นะครับมันมีการดำเนินการจริงหรือไม่นะครับแล้วก็มีผลสำเร็จของการดำเนินการโครงการอย่างไรเพื่อที่เราจะได้ทราบว่ามันจะมีความเสียหายเป็นตัวเงินหรือไม่หรือว่ามีความเสียหายอย่างอื่นหรือไม่นะครับซึ่งเมื่อเราลงไปดูเนี่ยเราพบว่าในการดำเนินโครงการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษบูรณาการกับวิชาชีพนะครับเพื่อยกระดับทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียนนักศึกษาของสถานศึกษาแห่งดังกล่าวนะฮะมีการดำเนินการโดยครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งเขาจะพิจารณาร่วมกับครูผู้สอนวิชาชีพแต่ละวิชานะครับว่าในรายวิชาใดสามารถสอนภาษาอังกฤษร่วมกันได้แบบบูรณาการนะครับจนนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรว่าจะนำเนื้อหาของวิชาภาษาอังกฤษไปสอนร่วมกับวิชาชีพต่างๆเนี่ยโดยเมื่อมีการพัฒนาหลักสูตรแล้วเสร็จเนี่ยก็จะมีการนำไปขอความเห็นหรือว่าไปตรวจสอบความเหมาะสมกับผู้เชี่ยวชาญนะครับเช่นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษหรือว่าตัวแทนของผู้ประกอบการต่างๆนะฮะเพื่อนำไปสู่การเรียนภาษาอังกฤษแบบบูรณาการกับวิชาชีพต่างๆนะครับและด้วยตัวโครงการดังกล่าวเนี่ยมันเริ่มเมื่อประมาณปี 2563 นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยในภาพรวมของเด็กนักเรียนนะครับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นแล้วก็ทราบข้อเท็จจริงด้วยว่าจากผู้ประกอบการเสียงตอบรับจากผู้ประกอบการเนี่ย ว่าเด็กนักเรียนของที่เนี่ยนะครับเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษทางเทคนิคที่เป็นคำศัพท์เฉพาะเนี่ยทราบมากกว่าเด็กนักเรียนจากที่อื่นแล้วก็มีการต่อยอดพัฒนาความรู้นะครับมีการต่อยอดพัฒนาการดำเนินโครงการเนี่ยจนนำไปสู่การจัดทำชุดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับเป็นรายวิชาภาษาอังกฤษสถานศึกษาประกอบการเพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยสามารถนำไปใช้เรียนรู้ในขณะช่วงเวลาที่มีการฝึกงานณสถานที่ประกอบการได้ด้วยนะครับก็ในการทำหน้าที่ที่ปรึกษาของท่านอดีตผู้อำนวยการเนี่ยเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับนอกจากที่ท่านเนี่ยจะเป็นผู้เริ่มนโยบายการสอนภาษาอังกฤษแบบบูรณาการกับวิชาชีพต่างๆเนี่ยในการทำหน้าที่ของที่ปรึกษาเนี่ยก็ท่านก็ได้ทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำทำหน้าที่ในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนรูปแบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบบูรณาการเนี่ยและก็ได้ให้ข้อเสนอแนะในการปรับกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนนะครับซึ่งก็มาจากการประชุมร่วมกันกับของผู้บริหารสถานศึกษาโดยหลักๆก็จะเป็นการประชุมร่วมระหว่างท่านอดีตผู้อำนวยการแล้วก็กลุ่มครูผู้สอนภาษาอังกฤษทั้งท่านผู้อำนวยการเนี่ยที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็มีการไปนิเทศการเรียนการสอนในวิชาต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ และจากตรงนี้ค่ะเวลาที่เราทราบรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะหน่วยรับตรวจก็มีการชี้แจงถูกไหมคะแล้วหน่วยรับตรวจชี้แจงอะไรยังไงบ้างแล้วสตง.แนะนำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของคำชี้แจงนะครับของหน่วยรับตรวจนะฮะทางหน่วยรับตรวจก็ได้มีการชี้แจงที่บอกว่าทางหน่วยเนี่ยเป็นสถานศึกษาที่ดำเนินการตามนโยบายก็ในเรื่องการพัฒนาคนที่ว่ามีเป้าหมายในการผลิตให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่มีสมรรถนะตรงตามความต้องการแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนา ประสิทธิภาพการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อยกระดับนะครับการใช้ภาษาอังกฤษของผู้เรียนเนี่ยซึ่งหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษภาคเรียนละ1วิชามีชั่วโมงการเรียนอยู่ที่ 2-3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในเนื้อหารายวิชาตามหลักสูตรเนี่ยยังไม่สอดคล้องกับผู้เรียนที่มีความแตกต่างกันในสาขาวิชาชีพนะครับส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็จากสภาพปัญหาดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่ในปีงบประมาณพ.ศ. 2503 เนี่ยท่านอดีตผู้อำนวยการสถานศึกษาในขณะนั้นนะครับจึงได้ดำเนินการยกระดับภาษาอังกฤษให้กับผู้เรียนภายใต้ชื่อโครงการการส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนนะครับซึ่งรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมีลักษณะของการจัดครูผู้สอนภาษาอังกฤษเนี่ยให้บูรณาการสอนร่วมกับรายวิชาชีพของแต่ละสาขาวิชานะครับแล้วก็จัดให้มีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกันนะครับผู้เรียนก็ได้มีโอกาสใช้สื่อสารภาษาอังกฤษในรายวิชาของตัวเองมากขึ้นแล้วก็การดำเนินการเนี่ยก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับพอในช่วงปี 2566 นะครับก็มีการเพิ่มเติมกิจกรรมค่าจ้างผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาโครงการเนี่ยเพื่อให้โครงการดังกล่าวเนี่ยเกิดความต่อเนื่องเกิดประสิทธิภาพต่อผู้เรียนและเกิดความคุ้มค่านะครับในการที่จะใช้จ่ายการระดมทรัพยากรจากผู้ปกครองในการดำเนินโครงการนี้นะครับซึ่งกรณีที่ท่านอดีตผู้อำนวยการเนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนที่ปรึกษาแล้วก็ไม่มีหนังสือรับรองจากศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังเนี่ยเนื่องจากทางสถานศึกษาเนี่ยไม่ทราบว่ามีศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ดำเนินการเนี่ยทางสถานศึกษาเนี่ยยังไม่ทราบแล้วก็ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหนังสือของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างนะครับในเรื่องของแนวทางการจ้างที่ปรึกษาซึ่งคำชี้แจงนี้นะครับที่เรายังบอกว่ายังไม่พอรับฟังได้เนี่ยเพราะว่าหนังสือตัวนี้เมื่อมีการเวียนหนังสือนี้ก็ต้องใช้บังคับกับหน่วยงานรัฐให้ต้องถือปฏิบัติใช่ไหมฮะแล้วก็ช่วงเวลาที่มีการดำเนินการเซ็นสัญญาเนี่ยมันก็ภายหลังจากที่หนังสือฉบับดังกล่าวเนี่ยได้เวียนมาประมาณ2เดือนแล้วนะครับซึ่งเราเนี่ยได้แจ้งให้สถานศึกษาเนี่ยแก้ไขข้อบกพร่องแล้วก็ควบคุมกำกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยให้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหนังสือของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างนะครับในเรื่องของแนวการจ้างที่ปรึกษาโดยเคร่งครัดเพราะว่าจะได้ไม่เกิดปัญหากรณีเช่นนี้อีกนะครับ
แล้วหน่วยรับตรวจเขาดำเนินการตามคำแนะนำของเรายังไงบ้างครับตอน
ก็ล่าสุดนะครับของหน่วยรับตรวจเนี่ยก็ได้มีหนังสือแจ้งกลับมานะครับเรื่องรายงานผลการดำเนินการเชิงป้องกันของหน่วยรับตรวจแห่งนี้นะครับแจ้งผลการดำเนินการว่าได้มีการออกประกาศของสถานศึกษาเรื่องมาตรการการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 และการรักษาวินัยการเงินการคลังภาครัฐนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีหรือแบบแผนการปฏิบัติราชการโดยเคร่งครัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็มีการรายงานข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเข้ามาว่ากรณีของอดีตท่านผู้อำนวยการท่านนี้นะครับก็ได้มีการไปรับการขึ้นทะเบียนที่ปรึกษาแล้วโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ซึ่งเป็นการแก้ไขข้อบกพร่องที่เราเป็นคนตรวจสอบพบเพื่อให้การดำเนินการจ้างที่ปรึกษาครั้งนี้เป็นไปตามหนังสือของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐเรื่องแนวทางการจ้างที่ปรึกษาฉบับนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากไว้กับหน่วยรับตรวจหรือประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินไหมคะ
ครับก็บทบาทของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในปัจจุบันนะครับก็คือการตรวจอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็การให้คำแนะนำแก่หน่วยรับตรวจเพื่อให้หน่วยรับตรวจเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้เป็นไปตามกฎหมายตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในการดำเนินการตามภารกิจหน้าที่ของหน่วยงานนะครับเพื่อที่จะได้เกิดความคุ้มค่าต่องบประมาณที่ใช้จ่ายไปโดยจากการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรืออุปสรรคหรือการขัดขวางในการดำเนินโครงการของหน่วยรับตรวจนะครับแล้วก็เนื่องจากทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 12 เนี่ยเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็มีประโยชน์ต่อนักเรียนนักศึกษานะครับซึ่งเราจะเห็นได้จากความสำเร็จของตัวโครงการไม่ว่าจะเป็นเสียงตอบรับจากทางผู้ประกอบการนะครับว่านักเรียนที่ออกไปจากสถานศึกษาแห่งนี้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับคำศัพท์เฉพาะทางมากขึ้นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผลสำเร็จที่เราเห็นได้จากการพัฒนาชุดการเรียนรู้ด้วยตนเองที่เป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยหน่วยรับตรวจได้มีการดำเนินการตามข้อเสนอแนะของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ทำให้การดำเนินโครงการดังกล่าวนี้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องที่เป็นไปตามบทบาทหน้าที่ในปัจจุบันของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินคือการตรวจอย่างสร้างสรรค์และก็การให้คำแนะนำกับหน่วยรับตรวจนั่นเองนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบเชิงป้องกันกรณีการจ้างที่ปรึกษาโครงการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษบูรณาการกับวิชาชีพ ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรานะคะ นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน คุณอานนท์พึ่งพาญาติให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ คุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังรู้รักษ์เงินแผ่นดินกับสตง.ได้กับช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อของวิทยุรัฐสภาทั้งสื่อดั้งเดิมวิทยุระบบ FM AM การฟังออนไลน์ที่ tpchannels.org หรือแอปพลิเคชันของเรา TP Channels นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางการเผยแพร่ทางสตง.ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ครับคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการรู้รักษ์เงินแผ่นดินกับสตง.นะครับได้ทาง Facebook Live แล้วก็ YouTube Channel ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารกิจกรรมดีๆที่เป็นประโยชน์รวมถึงสาระความรู้ต่างๆนะครับของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับได้ที่ www.audit.go.th รวมไปถึงสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok หรือว่าแอปพลิเคชัน X ครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาของรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงประจำวันนี้ค่ะ วันนี้วิทยากรของเราคุณอานนท์พึ่งพาญาติ คุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่อง และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้ใหม่ สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้เรา3คนลานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์